ตอนแรกก็จะกะให้มันจบภายใน อี พี เดียวอยู่แล้วต้องเลื่อนมาเจอ อี พี สอง แล้วมันต้องจัดมาพาร์ทภาคอีกไม่งั้นก็ไม่จบต่อเนื่องโอเคมาเริ่มดีกว่า ฤดูฤดูหนาวใช้สิ่งนี้กับเราแต่พวกเราก็กลับ ละเลยมัน ไป การฉลองให้ฤดูใบไม้ผลิ แต่ถ้าฤดูหนาวไม่ดีมันก็คงไม่ใช่ฤดูใหม่ มันอาจจะมืดมิด แต่ไม่หมายความว่ามันจะไม่มีส่วนดี บางทีฤดูหนาวอาจจะไม่เสีย อาจจะเสียใจที่ไม่มีใครชอบพวกเราอาจต้องอธิษฐานกับหิมะ เหมือนกับที่เราอธิษฐานกับดาว บางทีเราอาจไม่มีฤดูหนาวที่สุขสันต์ และอาจจะมีฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงที่สุขสันต์ ฤดูหนาวสุขสันต์บ้างไม่ได้เหรอ เพราะว่าฤดูหนาวก็สำคัญนะ สำคัญมาก ถึงมันจะดูไร้ค่ามันก็สามารถให้สิ่งที่พิเศษกับเราได้ แล้ว ให้เราดูหิมะอธิษฐานหน่อย ทำให้เราอีกได้ไหม ในปีถัดไปหิมะแรกของฤดูจะกลายเป็นช่วงเวลาสำคัญ ความสุขจากหิมะได้ได้ถูกค้นพบ จากนั้นหิมะก็แสนอ่อนโยน และคำอธิษฐานของเพกาซัส เหล่าเด็กน้อยได้ออกมาเล่น แล้วคนอื่นก็ได้มองเห็นความหนาวเหน็บ นี้ และดวงดาวหิมะที่ร่วงโรย นำพาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอันสุดท้ายแล้วหรือ เวลาล่วงเลยมากว่าพันปีแล้วนะ เธอทำมาหลายๆมากมายเหลือเกินแล้วเก็บมันไว้ไม่ได้เหรอ เธอคงไม่ต้องการแบบนั้นหรอก แต่แต่แต่เธอข้าข้าไม่ข้าไม่เคยข้าเสียใจด้วยข้าไม่เคยรู้ว่าเธอเพื่อนรักของเจ้า เธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจราตรีของข้า เธอยังคงรู้ ต่อไป องค์หญิงกัปตันรอสัญญาณอยู่ขอรับ ขอบคุณเพื่อนของข้า สำหรับทุกสิ่งที่เจ้า ทำมา และคำอธิษฐาน เจ้าอาจจะไม่ได้เป็นจริง ลาก่อน Snowdrop แปลไทยโดยริม เนี่ยเครดิตมันเอาไปเครดิต สึกจะจบแล้วใช่ไหมยังยังขาดอีกหนึ่ง ก็จะเป็น end credit ใช่ โอเคครับแค่นี้นะครับ